สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาแช่ฟางเพื่อ ขยายเห็ดโคนน้อยกันนะคะ อันนี้น้ำที่เห็นสีขุ่นๆนี่คือใส่ รำไป ประมาณครึ่งกิโลนะ แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย1กิโล แล้วก็อันนี้ก็เสริมด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ หนึ่งช้อนนะ มันโดนน้ำนะพอดีมีของเก่าอยู่ ก็เลยเอาน้ำใส่ให้มันละลายแล้วก็ค่อยเท แล้วก็ อันนี้ก็คือปูนขาวนะ นี่นะ เกือบครึ่งขวด ได้มาแล้ว น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำ ไว้ใช้เองนะ ที่ใช้ไข่เนาะ ใช้ไข่ใช้ผงชูรสทำนะคะ ถ้าใครอยากรู้สูตรทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดง ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปดูในคลิปได้นะคะ มีคลิป สอนทำอยู่นะคะ หลายคลิปนะคะ ต้นคลิปนะคะ เปิดเข้าไปดูในช่อง ก็จะเจอนะคะ ใส่กะกะเอานะคะ ใส่ไม่เยอะ ว่าจะใส่ประมาณนี้ สีแดง <laughs> เรียบร้อย ลงไปแล้วครึ่งขวด นี่ก็ เอาฟางมาแช่ เรียบร้อยแช่ฟางไว้ ชั่วโมง2ชั่วโมงก็พอนะคะ ไม่ได้แช่ไว้1วันนะคะ โอเคจ้า ครบ2ชั่วโมงแล้วเราก็นำฟางมากองไว้ แล้วก็พันด้วยผ้ายางหรือผ้าใบนะคะ เป็นการหมักไว้ เราจะหมักไว้1คืนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มายีเชื้อเห็ดโคนน้อยไว้ใช้เตรียมไว้นะคะ ยีเชื้อเห็ด ให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีตะแกรงก็ใช้ตะแกรงเอาก้อนเห็ดถูๆกับตะแกรงได้เลยนะคะ ก็จะง่ายกว่าและไวกว่าด้วยนะคะ
ยีเสร็จแล้วนะคะ ก็ผสม อาหารเห็ด หรือว่าใครไม่มีก็ใช้รำอ่อนนะคะ อันนี้1ก้อนนะ1ก้อนก็ใช้ไป
เราจะใส่ส่วนผสมอย่างละ1กำมือนะคะ หรือว่า เลยไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ
แป้งข้าวเหนียวนะ
อย่างรำเราก็จะใส่1 กำมือนะคะ
ข้าวเหนียว
แล้วก็แป้งข้าวเหนียวก็1กำมือต่อเชื้อเห็ด1ก้อนนะคะ
แป้งข้าวเหนียว 1กำมือ
1ต่อ 1ค่ะ จากนั้นก็คลุกส่วนผสมที่เราใส่ไปในกระมังนะคะ ให้เข้ากัน เอามือคลุกๆไป อันไหนที่รู้สึกว่ามันยังเป็นก้อนอยู่ก็ดึงๆให้มันเป็นชิ้นเล็กไปนะคะ พอเราคลุกเข้ากันดีแล้ว ก็หาถุงหรือว่า
ก็ กระมังปิดไว้นะคะปิดไว้แบบนี้เลย
กระมังนะคะมาปิดไว้เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะ หมักบ่มไว้ 1 คืนนะคะ
ถ้าไม่มีกระมังใบใหญ่ก็ใช้ได้ ไม่ก็ถุงนะคะ ก็คือปิดไม่ให้ลมเข้าแค่นั้นเอง
แล้วถึงจะเอามาใช้พรุ่งนี้เช้านะคะอันนี้คือทำตอนเย็นเนาะ
ตอนเช้าเรา
มาถึงตอนเช้า ฟางที่เราหมักไว้บ่มไว้นะคะ ก็เอามา ทำเป็นแปลงตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็รดน้ำไปบัวหนึ่ง แล้วทีนี้ก็เอาเชื้อเห็ดโรยขอบข้าง เพราะว่าจะทำเป็น2ชั้นเหมือนใส่ในตะกร้าหรือว่าในบล็อกนะคะ แต่ถ้าหากว่าจะทำชั้นเดียวก็โรยหน้าแปลงให้ทั่ว ชั้นเดียวทีเดียวนะคะ แล้วก็เอาฟางมาโรยทับอีกทีหนึ่ง พอเอาฟางโรยทับเสร็จก็รดน้ำตรงขอบ เพื่อให้เชื้อที่เราโรยไปตะกี้เนาะให้มันได้น้ำอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะคะ แล้วทีนี้ก็เอาเชื้อเห็ดมาโรยหน้าแปลงให้ทั่ว พอโรยหน้าแปลงเสร็จแล้วทั่วแล้วก็ปกคลุมด้วยฟางอีกชั้นหนึ่งนะคะ คลุมพอประมาณนะคะ ไม่หนาเกินไปเนาะ แล้วก็เกลี่ยๆให้ดีๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะขึ้นเหยียบให้มันแน่นหน่อยก็ได้นะคะ แต่เราใช้วิธีแบบเอามือกดเอานะคะ เอามือเกลี่ยๆแล้วก็กด พอประมาณ แล้วก็รดน้ำ เพื่อให้ได้ความชุ่มชื้น อันนี้แปลงใหญ่หน่อยก็รดประมาณ2บัวเนาะ พอรดน้ำเสร็จแล้วก็ผึ่งไว้นะคะ ประมาณ 20 นาทีเพื่อให้น้ำระเหยไปบางส่วนนะคะ ไม่ให้มันอมน้ำมากเกินไป เอาโครงมาวาง แล้วก็จะคลุมด้วยผ้ายางใส ที่เรามีอยู่เนาะ พัสดุที่เรามีอยู่ ถ้าใครมีผ้าใบ ทึบก็คลุมทีเดียวได้เลยนะคะ แต่เราไม่มีนะคะ เราก็จะใช้ของเก่าที่ทำเห็ดฟางชุดก่อนเนาะ เอาผ้ายางใสคลุมสแลนสี ผ้าใบสีฟ้าคลุม แล้วก็สแลนสีดำคลุมอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ ได้รับแสงเยอะนะคะ คลุมเสร็จก็หาอะไรมาวางทับชายผ้านะคะ ไม่ให้มันปลิวเนาะเวลาโดนลม เท่านี้เองค่ะง่ายๆนะคะ อันนี้คือทำไว้กินเองเนาะ ถ้าหากว่าวันไหนไม่กินก็เอาขายได้เนาะ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เพราะว่าทำไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็จะใช้สแลนสีดำคลุม2ผืนเลยนะคะ เพราะว่ามันบาง เดี๋ยวแสงจะเข้าเยอะเกินไป เพราะว่าเห็ดโคนน้อยเขาชอบความมืดนะคะ เขาไม่ได้ชอบแสงเยอะเหมือนเห็ดฟางเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่กว่าจะเสร็จก็เล่นเหงื่อแตกไปเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขวดสีเขียวนี้ก็คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากจ้า อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ บ๊ายบาย